ใครอะ
ถามเจ้าแฟงดูสิ
โอ้
เจ้ารู้จักเขาได้หรือ
สวัสดีครับท่าน
นี่เจ้าแฟง
ท่านชายครับ นี่คือท่านชีปะขาวครับ
มันไม่ใครกัน
ก็คือเพื่อนของท่านฤาษีครับ
งั้นหรือ
ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าแน่ เจ้าอาจไม่เจอน้องสาวเจ้าอีก จำไว้ท่านชาย
ข้าไม่สนเจ้าบอกมาซะ ว่าเราใครอยู่ที่ไหน
ท่านชาย
เจ้าอยู่กับข้าใช่ไหม วันนี้เจ้าจะเห็นสิ่งของข้า
เจ้าอย่าไปกล้าขาแข็งกับข้า
เจ้าอย่างดีกันหรือ
ท่านชายครับ ท่านใจเย็นครับท่าน อันนี้ เฮ้ย ทุกคนนะท่านชาย ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะทุกคน ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ผมเนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เสี่ยงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ก็พอดีผมชวนเพื่อนแฝดมานะครับวันนี้เพื่อนแฝดก็เลยบอกว่า ป่ามรณะเนี่ยเพื่อนไม่ค่อยอยากไปสักเท่าไหร่นะ ในเมื่อเพื่อนไม่อยากไปผมก็ไม่ว่านะเราไม่ว่ากันเพราะว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเพื่อนก็ช่วยเราตลอดเลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราเนี่ยจะต้องลุยแล้วครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมมาอยู่สถานที่อีก ไม่รู้ว่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ น่าจะเดินไปข้างหน้าต่อเลยนะครับทุกคนน่าจะเป็น ป่ามรณะนะ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะนักรบคนนั้นเขาบอกผมมานะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็อุ่นใจนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเดินทางตัวคนเดียวนะครับ วันนี้เนี่ยผมมากับท่านชายนะทุกคนท่านชายก็คือพี่ชายของท่านหญิงเพชรนะท่าน
เจ้าหมัวพูดได้อะไรข้าจะเป็นทหารของข้า
ตอนนี้ผมกำลังนั่งเปิดคลิปอยู่ครับท่าน เดี๋ยวท่านใจเย็นๆนิดนึงนะครับ คือท่านรู้ไหมครับว่าข้างหน้าเนี่ยคือมันเป็นป่ามรณะ มันเป็นป่ามรณะ
เจ้าเดินทางเถิดข้าอยากเจอ
คือพี่ชายท่านเนี่ยคือร้อนมากเลยนะตอนนี้คือเหมือนจะตามหาหญิงเพชรให้ได้เลยผมเองก็อยากเจอหญิงเพชรนะแต่ว่ามันเป็นป่ามรณะไงทุกคน คือผมก็จำคาถาของท่านชีปะขาวได้นะครับคาถาเปิดป่าอะไรแบบนี้นะแล้วก็ส่วนพี่ชายท่านหญิงเพชรเองก็น่าจะมีวิชาเก่งพอสมควรนะอีกอย่างก็เราก็ไม่อยากจะพูดมากนะเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ทันการนะครับทุกคนเราจะรีบเข้าไปในป่ามรณะเลยไม่รู้ว่าจะอันตรายขนาดไหนนะผมก็จะต้องเสี่ยงนะเพื่อ ตามหาหญิงเพชรนะผมเชื่อว่า ท่านชายเนี่ยน่าจะเก่งกาจอยู่นะครับท่านถึงแบบร้อนวิชาแล้วก็ท่านถึงอยากมาสถานที่ตรงนี้ด้วยตัวเองปกติท่านเนี่ย
เจ้าจะไปได้หรือยังเจ้าไม่ได้พูดอะไรของเจ้า
ได้ครับท่านโอเคทุกคนครับไปแล้วไปกันเลยดีกว่านะ
ตามข้ามา
อะไรนะครับท่าน ท่านให้ผมเดินตามแล้วก็ท่าน เหมือนกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
เจ้าตามมาหรือยัง
ผมกำลังตามอยู่ครับ เมื่อกี้นี่คือท่านกำลังท่องคาถาเปิดป่าอยู่ใช่ไหมครับท่าน อันนี้ผม
เจ้าไม่ต้องพูด
ผมขออนุญาตล่วงเกินนิดหนึ่งนะฮะ ทุกคนนะท่านเดินไวมากเลยอะ ทุกคนนะผมบอกเลยว่า เข้ามาแล้วรู้สึกน่ากลัวไปหมดเลยนะป่ามรณะแห่งนี้ มันไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่เราคิดกันเลยนะฮะ ทุกคนนะผมเดินมา นานมากเลยนะวันนี้ ท่านครับ เราจะไปทางไหนต่อครับท่าน
ทางนี้มันไปไม่ได้ มันเป็นทางลอก
อ๋อทาง
เจ้าหันหลังกันไปซะ
ทางนี้เป็นทางหลอกใช่ไหมครับ
ใช่
ท่านนำเลยครับ
เจ้าเดินตามข้ามา
คือมันเป็นป่ามรณะไงทุกคน ผมเองก็ไม่รู้ว่าต้อง ต้องเดินทางไหนนะฮะ ทางไหนครับท่าน ทางนี้เหรอ ท่านครับเหมือนผมจะได้ยินเสียงลำธารครับท่าน ผมก็เริ่มกระหายน้ำแล้วหิวน้ำอ่ะ ว่าไงครับท่าน
เจ้าเป็นใครกัน
ท่านชาย
เจ้ารู้จักชื่อเขาได้ยังไงกัน
ใครอะ
ถามเจ้าแฟงดูสิ
โอ้
เจ้ารู้จักเขาได้หรือ
สวัสดีครับท่าน
นี่เจ้าแฟง
ท่านชายครับนี่คือท่านชีปะขาวครับ
มันเป็นใครกัน
ก็คือเพื่อนของท่านฤาษีครับ
งั้นหรือ
ท่านชาย พูดอะไรระวังปากหน่อย
เจ้าเป็นเพื่อนกับท่านฤาษีกันหรือ
ใช่
ท่านครับแล้วท่านมาทำอะไรที่เนี่ยครับ
รู้ ข้าเห็น เจ้า กำลังจะไปป่ามรณะกันใช่ไหม
ใช่ครับผมกำลังจะเดินทางไปป่ามรณะครับ
ใช่ ข้าไปทางน้องสาวข้า
ข้ารู้ว่าเจ้าตามหาใครท่านชาย
เจ้ารู้หรือไม่น้องสาวข้าอยู่ที่ไหน
ช้าก่อนท่านชาย
ข้าช้าไม่ได้ เจ้าจะบอกมาซะ
ท่านต้องใจเย็นๆ
ว่าน้องสาวข้าอยู่ที่ไหน เจ้ากรณีข้าหรือ
ป่ามรณะ ไม่ได้จะออกมาง่ายๆนะท่านชาย
ข้าไม่สน จะบอกมาซะ
ท่านชาย
เจ้าจะลองดีกับข้ากันหรือ
ท่านชาย เจ้าไม่มีสติเลยนะท่านชาย ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าแน่ เจ้าอาจไม่เจอน้องสาวเจ้าอีก จำไว้ท่านชาย
ข้าไม่สนเจ้าบอกมาซะ ว่าน้องสาวข้าอยู่ที่ไหน
ท่านชาย
เจ้าอยู่กับข้าใช่ไหม วันนี้เจ้าจะแทนที่ของข้า
เจ้าอย่าไปกล้าขาแข็งกับข้า
เจ้าจะลองดีกันหรือ
ท่านชายครับท่านใจเย็นๆครับท่าน นี่ เฮ้ย โทษนะท่านชาย เฮ้ยท่านท่านใจเย็นครับ
เจ้า
ท่านท่านชายใจเย็นๆครับเชื่อผม
อย่าลองดีกับข้า ข้าไม่ใช่เพื่อนเล่นเจ้า ท่านชาย ถ้าเจ้าอยากเจอน้องสาวอยากรอด ฟังข้า
ท่านชายครับท่านใจเย็นๆนิดนึงครับท่าน
แฟง
นี่คือท่านชีปาขาวนะครับ
ดูท่านชายของเจ้า ไร้สติสิ้นดี
ใช่ครับท่านคือท่านชายเนี่ยผมไม่สามารถห้ามท่านได้เลยครับ
นี่แหละ จะทำให้น้องสาวเจ้าตาย
แล้วข้าต้องทำอย่างไรหรือ
มาทางนี้ ขึ้นมา
ท่านครับผมต้องขอโทษแทนท่านชายด้วยนะครับ ท่านชายท่านอาจจะ ขาดสตินิดนึงครับท่าน
ข้ารู้ ข้าดูก็รู้ท่านชายเจ้า ใจร้อน
ใช่ครับใจร้อนเหมือนผมเนี่ย
ลงไป ลงไปนั่งรอข้างล่าง
เจ้าจะให้ข้าไปที่ไหนกัน
อย่าถาม ข้าบอกให้ลงก็ลงท่านชาย
คนท่าน
ถ้าเจ้าอยากรอดจากป่ามรณะ เจ้าต้องผ่านการทดสอบข้าเดี๋ยวนี้ เจ้าแฟง
ได้ครับ ครับท่าน
เจ้าก็ลงไปเช่นกัน
ผมก็ต้องลงด้วยใช่ไหมครับ
เจ้าจะให้ข้าทดสอบอะไรกับเจ้า
นั่งรอข้าตรงนั้น เดี๋ยวข้าจะตามลงไป
ทุกคนนะเหมือนตอนนี้ท่านชีปะขาวเนี่ย จะให้ท่านชายทำอะไรก็ไม่ทราบนะครับ เหมือนเมื่อกี้เนี่ยท่านกำลังต่อสู้กันนะครับ แต่ว่าสู้ท่านชีปะขาวไม่ได้ เหมือนว่าท่านชีปะขาวเนี่ยท่านจะ มีวิชาที่เก่งกว่านะครับ
ลงไปรอ
ได้ครับท่านผมกำลังเดินอยู่ครับ อุ้ย ทำไมป่ามรณะแห่งนี้มันสวยงามแท้ครับ ทุกคนมันสวยมากเลยนะฮะ
มองมันสวยจริงๆไหม
ครับท่าน
ที่ให้ไหนกัน เจ้าจะให้เขาทำอะไร
ทั้งหมดนี้ ข้ามีมิตรขึ้นมา
โอ้ท่าน
จริงแล้ว ที่นี่ มันไม่ใช่น้ำตก
มันไม่ใช่น้ำตกนะครับ
แล้วมันคืออะไรกัน
เป็นป่าต้องห้าม ป่าต้องสาป ท่านชาย
อะไรของเจ้า
เจ้านั่งสมาธิ ข้าจะดูว่าเจ้ามีความเข้มแข็งพอไหมความอดทนแค่ไหน
ตอนนี้ท่านชีปะขาวนะครับ ให้ท่านชายเนี่ยนั่งสมาธินะดูความอดทนของท่านนะครับ โอ้เป็นป่ามรณะ
ความคิด ตุกติกกับข้าท่านชาย เอาความโกรธแค้นออกมา เอาความโกรธแค้นออกมาจากตัวเจ้า นึกถึงหน้าที่เจ้าไว้ ยิงเพชรต้องการความช่วยเหลือ เจ้ามัวแต่โกรธแค้น ทุกอย่างจะพังพินาศจำไว้ท่านชาย อ้า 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 เราเห็นไหม ถ้าเจ้ามัวแต่ใจร้อน ไม่ฟัง ไม่มีเหตุไม่มีผล มันจะมีแต่เรื่องเสียๆเข้ามาเจ้าเห็นไหมท่านชาย แฟง
ครับ
ยังจำคาถาได้อยู่ไหม
ผมจำคาถาได้ครับที่ท่านให้มา
จำไว้ให้แม่น จำให้ขึ้นใจ
ครับ
เป็นคาถาที่จะพาเจ้าเข้า และออกป่ามรณะแห่งนี้
ได้ครับ แสดงว่าวันนี้ผมไม่สามารถไปป่ามรณะได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ แต่ข้าคิดว่า เวลานี้ มันไม่ควรนะเจ้าแฟง
เวลานี้ไม่ควรเข้าไปใช่ไหมครับ
เจ้าดูอาทิตย์ตอนนี้สิ
ใช่ครับ ดวงอาทิตย์
มันจะลับฟ้าไปแล้ว
ใช่ครับ ดวงอาทิตย์จะลับฟ้า
จงหาที่พัก ก่อไฟไว้ ในค่ำคืนแบบนี้ ป่ามรณะ ไม่มีอะไรที่เชื่อใจสักอย่าง
ได้ครับท่าน แสดงว่าวันนี้ท่านรู้ใช่ไหมครับว่าพวกเราเนี่ยกำลังจะเข้าไปป่ามรณะแล้วก็ท่านชายเนี่ยคือมีอารมณ์ร้อน ร้อนวิชาใช่ไหมครับ
ข้ารู้ทุกอย่าง ข้าคิดไว้แล้ว ท่านชายเจ้าต้องมาแบบนี้
ครับ
ข้าเลยต้องรอรับมือนี่ไงท่านแบงค์
ครับ คือท่านชายเนี่ยท่านก็เคยไปนั่งบำเพ็ญเพ็ญกับท่านฤาษีนะครับ
ท่านฤาษี คุณท่านชายเจ้าไม่ได้หรอก
ท่านฤาษีควบคุมท่านชายไม่ได้ใช่ไหมครับ
ท่านชาย จิตใจ แน่วแน่เข้มแข็งก็จริง แต่ ขาดสติ
อ๋อ
ไม่มีสติเท่ากับโง่
ครับท่าน
จับไปที่อยู่สถานข้า
หยุด ข้าพูด เจ้าอยู่เฉยๆ นี่ไง สติที่ขาดอยู่
ท่านชายยังขาดสติอยู่นะทุกคน ท่านชีปะขาวกำลังสอน
ท่านชาย
ท่านชายก็เลยโมโหนะ
มาที่บ่อน้ำแห่งนี้ ลงมา ข้าทำพิธี ของขลังให้เจ้า
ท่านชีปะขาวจะทำพิธีให้ท่านชายนะ ในบ่อแห่งนี้นะทุกคน
เจ้าลงไป ลงไปยืน อย่างนั้นแหละ ต่อไป นี่คือน้ำ ที่เพิ่มให้ร่างกายท่านชายเหมือนมีเกราะป้องกัน
ครับ
เจ้าแฟง
ครับท่าน
เจ้าจะรับด้วยไหม
ไม่ครับท่านครับ
ไม่ได้ ทำจิตใจให้แน่วแน่ ท่านชายพร้อมไหม
ครับผม
เจ้าพร้อม ข้าจะเริ่มพิธี
ท่านชีปะขาวทำพิธีอยู่นะครับ
ไป ไป เอา ใช่ ครับ โอมหัว เอาน้ำขึ้นมาท่านชาย ตักขึ้นมา โลมหัว นั่นแหละ ตรงนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว รู้สึกยังไงท่านชาย รู้สึกตัวเอง แข็งแกร่งขึ้นไหมท่านชาย
ข้ารู้สึกเย็นสบายตัว รู้สึกมีพลังยิ่งนัก
ดี เจ้าแฟง
ครับท่าน
อีกวันสองวันนี้
ครับ
ท่านชาย จะพาเจ้าไปเจอหญิงเพชร
อีกวันสองวันนี้ท่านชายจะพาผมไปพบหญิงเพชรใช่ไหมครับ
เบื้องหน้าข้า ทางทวิตตะวันตก
ครับ
นั่นแหละคือจุดหมายเจ้ากับท่านชายเจ้าแฟง
ครับท่าน
ขึ้นมาท่านชาย
ท่านครับ แล้วผมขออนุญาตล้างหน้าได้ไหมครับท่าน
ตรงนี้แหละเหมาะที่สุดแล้วเฮ้ย
ครับท่าน เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะไปลง
เฮ้ย
ลงไปล้างหน้านะครับ
นั่งก่อน
ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เจ้าต้องท่องคาถา ที่ข้าบอกเจ้าไว้ก่อนเจ้าแฟง
ผมจำได้ครับท่าน
มันจะคุ้มครองเจ้า
ได้ครับ
เพิ่มความขลังให้เจ้าไปอีก
ได้ครับท่าน อ่า สดชื่นมากเลย
ท่านชายไม่ต้องกลัว ทุกที่ ที่เจ้าแฟงไปกับท่าน และผม คอยตามไป แต่ ไม่สามารถ ให้เจ้าชายกับเจ้าแฟง เห็นได้
ได้ครับท่าน ท่านจะตามไปทุกที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเกิดภัยอันตรายขอให้ท่านช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น
ครับ
ถ้าเจ้าสองคน เชื่อใจกันและกัน มันจะเกิดสิ่งดี
ท่านครับ ผมขออนุญาตแทรกนิดนึงนะ ผมยกมือไหว้เลย ผมตามหาหญิงเพชรมานานขนาดนี้ ท่านคิดว่ามันเป็นการลองใจ ของท่านปู่ ท่านหญิงเพชรหรือว่าท่านชายหรือเปล่าครับท่าน
เจ้าแฟง
ผมรู้ว่าท่านรู้ความจริงทุกอย่างครับ
ทำไมข้าต้องบอกเจ้า ทำไมต้องลองใจล่ะ ลองใจทำไม
มีแต่คนบอกว่าชาติที่แล้วเนี่ยผมทิ้งหญิงเพชรเอาไว้ แล้วชาตินี้ผมอาจจะต้องมาตามหาหญิงเพชรครับท่าน
เรื่องอดีตชาติ มันก็มีส่วน แต่เวรกรรม ก็มีส่วนเช่นกันท่านแฟง
ครับ
มันคือวิบากกรรม ก็ว่าได้ ไอ้เรื่องลองใจ ข้าไม่รู้ ข้าเชื่อเรื่องเวรกรรม
ครับ
กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมสนอง
ครับท่าน
ไม่ว่าจะเป็นชาติก่อน ชาติไหน จะช้าจะเร็ว ทุกคนต้องเจอ
ครับ
ท่านชายนี่แหละ จะเป็นคน ที่พาเจ้าไปแก้กรรมที่เจ้าก่อไว้
ได้ครับท่าน
ท่านชาย ดูแลเจ้าแฟงด้วยนะ
ข้าได้ข้าจะรับปากเจ้า
นี่ เจ้าสองคน ไว้ใจกันและกัน ไม่มีอะไรจะล้มเจ้าได้
ได้ครับท่าน ผมเนี่ยเชื่อใจท่านชายครับ แต่ผมกลัวว่าท่านชายเนี่ย ท่านไปเรียนวิชามากับท่านฤาษีด้วย แล้วก็นั่งบำเพ็ญเพียรด้วย ผมกลัวว่าท่านชายเนี่ย ท่านจะอารมณ์ร้อน แล้วก็แบบคุมสติตัวเองไม่ได้ตอนที่มาเจอท่านใหม่ๆครับ มันเกิดการสู้รบกันแบบเนี้ยครับท่าน
ท่านชาย เจ้าฟังข้านะ ใช้สติ มากกว่าอารมณ์ คนใจร้อน คือคนโง่ ฟังข้าไว้ท่านชาย ข้าไม่อยากสอนท่านเยอะ ข้าคิดว่าท่าน วิชาเก่งกล้า ไม่จำเป็นต้องถอนเยอะ เจ้าก็มีวิชาที่แข็งพอแล้ว เพียงแค่ท่าน ใช้สติกับสมาธิ ท่านจะยิ่งใหญ่กว่าใครท่านชาย
แสดงว่าวันนี้ผมกับท่านชายจะต้องเดินทางกลับใช่ไหมครับ ไปไม่ได้เลยสองสามวันนี้
เอ็ง
ครับท่าน
เจ้ามา ถึงทางเข้าป่ามรณะแล้ว
ครับท่าน
เจ้าห้ามกลับเด็ดขาด
ครับ
นอนค้างในป่าไปเลย
ได้ครับท่าน
ไม่งั้น มันจะเสียเวลา ถ้าไม่เจ้าต้องเดินทางเริ่มหนึ่งไหม
ครับ แต่ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับท่าน
ฟังข้าเจ้าแฟรงค์ ก่อไฟไว้ นอนที่สูง
ครับ
เจ้าจะปลอดภัย
ก่อไฟไว้แล้วก็นอนที่สูง ครับท่าน
ข้าจะคุ้มครองท่านเอง
ครับ
ท่านชายกับเจ้าแฟรงค์
ครับ
เพื่อข้า และเจ้า จะรอดจากป่ามรณะ เข้าใจไหม
ครับท่าน
ข้าขอลาก่อน ท่านชาย ข้าขอลาท่านก่อน
เหมือนท่าน เหมือนท่านชีปะขาวท่านจะเดินไปหลังหินนะ ท่านชายครับ ท่านว่าไงครับท่าน
งั้นพวกเราไปกันเถิด
ท่านชีปะขาวท่านไปหรือยังครับ
ท่านคงจะไปแล้ว
และตรงนั้นมันมีแต่หินท่านจะไปได้ไงครับท่าน มันเป็นผนังหินทั้งนั้นเลยนะครับ แสดงว่าท่านชีปะขาวน่าจะไปแล้วนะทุกคน หายเงียบไปเลยนะครับ ท่านครับ แล้วคืนนี้แสดงว่าเราต้องนอนนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ตามที่ชีพเขาบอก
ตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
หรือท่านจะพาผมไปนอนไหนครับ
มันเจ้าตามมา
ได้ครับท่าน ไม่รู้ว่าท่านชายจะพาผมไปนอนที่ไหนนะทุกคน อาจจะต้องหาที่พักนะครับ โอเคทุกคนนะ ผมจะขออนุญาตหาที่พักก่อนนะ เดินตามท่านชายไปนะครับ คืนนี้ผมจะต้องตั้งแคมป์นอนในป่านะ แบบที่ท่านบอกนะครับผม ท่านชีปะขาวบอกนะ โอเคทุกคนผมขออนุญาตเดินตามท่านชายก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะ